สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ วันนี้วันที่ 16 นะคะ เป็นวันหวยออก หลายๆคนตอนนี้ก็น่าจะกำลัง ลุ้นเลขหรือหาเลขกันอยู่อะค่ะ ทุกคน แต่ดีเนี่ยไม่ได้ซื้อค่ะไม่ได้เล่นหวย วันนี้พามาดู บอนสีดำนะคะ เขาเป็นโคโลคาเซียค่ะทุกคน เป็นไม้ที่แบบสวยสวยแล้วก็เหมือนมีมนต์ขลังเลยล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูไกลๆ เขาเป็นแบบ ตัวนี้จะเป็นแบ็คโคลอนนะคะ ทุกคนแบ็คโคลอนเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม้ที่ว่าโคโลคาเซียที่ว่าแบบใบเขาจะแบบดำวาวเลยล่ะค่ะ ทุกคนเขาจะเป็น ไม้ที่ว่าคือ กึ่งน้ำกึ่งบกอะค่ะตระกูลบอนนี่นะคะเขาจะชอบน้ำคือเราจะเลี้ยงบกหรือเลี้ยง บนบกหรือว่าเลี้ยงในน้ำเขาก็อยู่ได้นะคะ ไม้ตระกูลนี้แล้วก็เลี้ยงง่ายอะค่ะ นี่ แล้วก็ต้นนี้เนี่ยแบ็คโคลอน คือให้ดูความดำนะคะ แบบตอนนี้เที่ยงนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบเหมือนเวลา เขาต้องแสงเนี่ยค่ะ แสงแดดจัดๆนี่เขาจะมันวาวนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้ คือใครที่ว่าสะสมไม้ประเภทนี้นะคะ มีเก็บไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะสวยสวยแบบสวยแบบมีมนต์ขลัง ที่สวนก็มีนะคะ ดีมีจำหน่ายอยู่ดีเนี่ยจะส่งแบบเนี้ยค่ะ เป็นหน่อตัดสดแบบนี้นะคะ แล้วก็หุ้มราก หุ้มตุ้มไปให้เนี่ยค่ะ ที่สวนจะส่ง หน่อละ ต้นละ500รวมส่งให้ค่ะทุกคน ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ บอนสีดำแบล็คโคลอนค่ะตัวนี้ คือหลายๆคนถ้าเลี้ยงเนี่ย ไม้ตระกูลเนี่ยจะรู้ว่ามันมีหลายๆหลายๆตัวค่ะ แต่ตัวที่ว่าเด่นๆเด่นๆ แล้วก็ได้ยินชื่อบ่อยๆ ก็มีแบล็คโคลอนแบล็คเมจิกอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมี ไม้ เพราะว่ามันจะเป็นตระกูลโคโลคาเซียแต่ ลักษณะของแต่ละต้นนี่มันจะต่างกัน ตัวนี้แบล็คโคลอนใบจะดำนี่ค่ะ ข้างหลังใบแล้วก็ข้างหน้าใบนี่คือดำสนิทเลยนะคะ ตัวนี้แบล็คโคลอน นี่ต้นนี้ดีเลี้ยงในกระถางนะคะ กระถางใหญ่ กระถางแบบ โตค่ะ โตมาก แล้วก็เอา เขาชอบเหมือนจำพวกปุ๋ยคอกนะคะ ไม้จำพวกนี้ขี้วัวอะไรแบบนี้ค่ะ ขี้วัวเก่าๆ แล้วก็ดีจะเอาไอ้ตัวนี้ค่ะแหนแดงแหนแดงมาใส่ไว้ สวยดีค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบชุ่มชื้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้น แล้วเราก็มาเติมขี้วัว มาเติมน้ำขี้วัวอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะชอบ ไม้จำพวกนี้ รู้สึกว่า แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบอนเผือกทองนะคะ เผือกทองต้นนี้ดีเลี้ยงมาตั้งนานแล้วโลโน แต่ว่าเขาไม่เห็นมีหน่อเลยหรือว่าเขาจะมีแบบไข่ก็ไม่รู้ไม่ได้รื้อดูอะค่ะอยากจะขยายมากๆเลยต้นเนี้ยเพราะว่ามันจะสี เนี่ยค่ะจะให้ดูนะคะ เขาไม่ใช่สีเขียวนะคะแต่เขาจะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นบอนเผือกที่ว่าเป็นสีเหลืองนี่แบล็คโคลอนสีก็จะตัดกันมาก ส่วนตัวนี้นะคะทุกคน ต้นนี้จะเป็น Black Magic ค่ะ Black Magic นี่หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็มีไว้ กันอยู่นะคะเพราะว่า Black Magic เนี่ย ราคาเขาไม่ค่อยสูงค่ะแต่ก่อนเนี่ยคือ จะมีแบบ เขาขายกันเยอะค่ะ Black Magic เขาก็ขยายพันธุ์ง่ายนี่ที่สวนมีนะคะ Black Magic ถ้าใครอยากได้เป็นหน่อสดเนี่ย ดีก็ส่งอยู่นะคะ หน่อสดของ Black Magic เนี่ยจะส่งที่150 บาทรวมส่งนะคะ จะตัดหน่อให้ก็ประมาณ เนี่ยค่ะหน่อโตๆหน่อยแล้ว Black Magic เนี่ยเขาจะเป็นแบบดำด้านนะคะเขาจะไม่เหมือนกับ Black Coron ร้อนมากๆเลยตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ นี่ Black Magic ก็จะเป็นแบบดำเมี่ยงเลยค่ะแล้วก็นี่หลังใบของเขา ตรงนู้นนะคะนู่น Black Coron อันนู้นที่ดีปลูกลงดินนะคะลงดินเขาก็อยู่ได้ Black Coron เขาจะชอบปุ๋ยคอกอะค่ะไม้จำพวกนี้ดีรู้สึกว่าปุ๋ยขี้วัวอะไรแบบนี้ แล้วก็ต้นนั้น อันนั้นเป็นบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษด่าง บอนกระดาษด่างนี่ก็มีต้นเล็กอยู่นะคะทุกคน ใครอยากได้เป็นต้นที่ชำแล้วนะคะบอนกระดาษด่างนี่อันนี้อุ้ยใบขาว ขาวแบบ เวอร์วังมากขาวไม่มีเขียวเลยอ่ะใบนี้ นี่สวยนะคะบอนกระดาษเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยราคาจะแรงมากๆเลยตัวนี้แต่ช่วงนี้ ราคาเขาจะลงมาค่อนข้างเยอะใครที่ว่าเลี้ยงประดับ บริเวณบ้านหรือสะสมแบบนี้ดีว่าสวยนะคะบอนต้นนี้มันดูแบบขลังดูแบบยังไงดูแบบ ไม่ใช่ขลังแหละดูแบบ มันสวยอะค่ะสวยแบบมีระดับอะหรูอะค่ะรู้สึกว่าบอนกระดาษด่าง รู้สึกเองนะคะไม่ใช่ว่าใครว่า <laughs> ส่วนต้นนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งนะคะที่ว่า เป็นโคโลคาเซียเหมือนกันแต่ต้นนี้ดูดีๆนะคะทุกคนจะไม่ใช่ Black Magic นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเขาเป็น Black Magic แต่ไม่ใช่ค่ะตัวนี้คือ Black Runner ค่ะทุกคนนี่ Black Runner Black Runner เขาจะต่างกับ Black Magic ยังไงเดี๋ยวให้ดูนะคะ Black Runner เนี่ย นี่ขอบใบก็จะแบบพลิ้ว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 นะคะ ทุกคน ขอบใบของ Black Runner นี่ ก็จะพลิ้วพลิ้วแล้วก็สีดำแบบ คือมันออกแบบ ดำเขียวๆดำแบบ คือถ้ามองด้วยตาตัวเองเนี่ยจะรู้อะค่ะว่านี่สองต้นเขาอยู่ใกล้ๆกัน มันจะมีข้อแตกต่าง Black Magic เนี่ย ทรงใบเขาจะยาวกว่านะคะ ส่วนขอบใบเขาจะไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่ไม่ค่อยพลิ้วเหมือน Black Runner แล้วก็ข้างหลังใบนี่ ข้างหลังใบเขาจะเห็นได้ชัดนะคะ ทุกคน ข้างหลังใบของ Black Magic กับข้างหลังใบของ Black Runner